สวัสดีค่ะ พิมพ์สิริสุทธิวิวัฒน์นะคะ มาได้พบกันอีกแล้วนะคะยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บล็อก pimsirisecret.com นะคะ วันนี้เป็นอีกบทความหนึ่งนะคะ ที่สำคัญมากเลยค่ะ ดิฉันจะบอกกับคุณค่ะว่าออนไลน์ vs ออฟไลน์อันไหนฮอต อันไหนแรง และก็ไหน work กว่ากันค่ะ ต้องบอกว่ามีหลายๆคนนะคะ ที่มีคำถามมีปัญหามาสอบถามดิฉันอยู่เสมอนะคะ มีหลายๆคนที่บอกกับดิฉันค่ะว่าทำออนไลน์มันไม่ work ค่ะ มันไม่มีสายสัมพันธ์ค่ะ มีหลายๆคนนะคะที่มาปรึกษากับดิฉันค่ะ ว่าเขาทำตามระบบออฟไลน์แบบเดิมนะคะ ในธุรกิจเครือข่ายที่สอนมาไม่ว่าจะ list รายชื่อโทรชวนคนไป center ไป house meeting สารพัดเลยค่ะ แต่เขาไม่สามารถประสบความสำเร็จเจอแต่คำปฏิเสธนะคะ ฉะนั้นเนี่ยออนไลน์หรือออฟไลน์เนี่ยมัน work กับกันค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะไขข้อข้องใจให้กับคุณแน่นอนค่ะ ว่าจริงๆแล้วนะคะออฟไลน์มันไม่ work จริงหรอ หรือออนไลน์มันไม่ work จริงหรอ หรือทั้งสองอย่างมัน work นะคะ และเราควรทำยังไงให้สองอย่างนะคะ มาเชื่อมต่อกันและทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จในระดับสูง เหมือนกับที่ธุรกิจของดิฉันนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ เติบโตนะคะ แบบก้าวกระโดดค่ะนะคะ เดี๋ยวคุณไปดูข้อมูลนะคะ ในการเปรียบเทียบต่อจากนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายค่ะ ดิฉันมีคำถามที่จะถามคุณในตอนท้ายนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะ
โอเคนะคะ นี่มาคือในส่วนของ ธุรกิจเครือข่ายแบบออนไลน์ vs ธุรกิจเครือข่ายแบบออฟไลน์นะคะ ตรงไหนนะคะ มีจุด ที่เราควรจะนำมาประยุกต์ใช้ตรงไหนนะคะ ที่เราสามารถที่จะนำส่วน อีกส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะมาช่วยเสริมกันได้ ต้องบอกว่าการทำแบบออนไลน์และออฟไลน์เนี่ยมีข้อดีและข้อจำกัดเนี่ยแตกต่างกันนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเข้าใจค่ะและนำวิธีการนะคะมาประยุกต์รวมกันได้นะคะ คุณจะสามารถสร้างองค์กรขนาดใหญ่ได้นะคะ โดยทำงานน้อยลงนะคะ เหนื่อยน้อยลงแน่นอนนะคะ ในส่วนของการสร้างรายชื่อแบบไม่จำกัดค่ะ ต้องบอกว่าออนไลน์มา win แน่นอนค่ะ เพราะว่าในระบบออนไลน์ค่ะ รายชื่อเนี่ยไม่มีวันหมดเลยนะคะ ไม่มีทางหมดเลยนะคะ แต่ในส่วนของออฟไลน์ค่ะ ต้องบอกว่าคนทำไปสักระยะหนึ่งก็คือไม่รู้จะชวนใครนะคะ หมดรายชื่อผู้มุ่งหวังนะคะ บางคนบอกโอ้โห รายชื่อผู้มุ่งหวังหมดเหรอ โห มีคนเต็มโลกเลยนะ แต่คุณต้องไปคุยกับคนแปลกหน้านะคะ ซึ่งการคุยกับคนแปลกหน้าเนี่ย ถ้าเกิดคนที่เขามีเขาเรียกว่าอะไรพรสวรรค์พิเศษอ่ะ เขาทำได้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนทั่วไปล่ะคะต้องไปทักทายไปคุยกับคนแปลกหน้านะคะ ไปสร้างสายสัมพันธ์ในระยะเวลาอันรวดเร็วค่ะ มันค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็เป็นข้อจำกัดของใครหลายๆคน ฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จำกัด กำจัดข้อจำกัดตรงนี้นะคะ คุณต้องใช้ระบบ ออนไลน์นะคะ หรือ Attraction Marketing ในการทำการตลาดธุรกิจเครือข่ายของคุณค่ะ ถ้าเกิดคุณใช้ระบบการทำงานนะคะ ในส่วนของออนไลน์ค่ะนะคะ ใช้วิธีการ Attraction Marketing หรือการตลาดแบบดึงดูดนะคะ แบบถูกวิธีค่ะ คุณจะหมดปัญหาในเรื่องของรายชื่อตลอดไปค่ะ คุณไม่จำเป็นค่ะ ที่จะต้องไปแจกใบปลิวค่ะ ไปทำแบบสอบถามนะคะ หรือว่าไป ทักคนแปลกหน้านะคะ หรือว่าต้องไปทำอะไรที่แบบไปติด โบชัวตามเสาไฟนู่นนี่นั่นเราไม่ทำนะคะ ในส่วนของไม่ต้องตื้อไม่ต้องง้อผู้คนค่ะ ต้องบอกว่าออนไลน์มาวินอีกแล้วค่ะ เพราะอะไรคะ ถ้าเกิดรายชื่อของคุณมีอย่างจำกัดในโลกของออฟไลน์ค่ะ คุณก็จะรู้สึกว่า โอ้โห คนคนหนึ่งนะกว่าจะชวนคนคนหนึ่งได้ช่างยากเย็นเหลือเกินค่ะ แต่ในระบบออนไลน์ค่ะ เราจะใช้ระบบที่ดึงดูดคนที่สนใจเข้ามาค่ะ ฉะนั้นเราจะไม่ต้องตื้อไม่ต้องง้อคนที่เขาไม่สนใจ แน่นอนนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ออนไลน์มาวินอีกแล้วค่ะนะคะ ข้อต่อไปค่ะในเรื่องของคุณภาพของผู้มุ่งหวังค่ะ ออนไลน์มาวินอีกแล้วค่ะคราวนี้ค่ะเขาต้องบอกว่าในระบบออฟไลน์แบบทั่วไปนะคะ หรือการไปชวนญาติพี่น้องเพื่อนฝูงค่ะ คุณไม่รู้เลยค่ะ ว่าตอนนั้นเนี่ยกลุ่มผู้มุ่งหวังของคุณเนี่ยเขากำลังต้องการโอกาสนะคะ หรือสนใจธุรกิจอยู่ไหม บางคนบอกทุกคนแหละต้องการโอนแต่แต่ละคนนะคะ มีจังหวะเวลาเนี่ยไม่เหมือนกันถูกไหมคะ บางคนเนี่ย ต้องการโอกาสนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ต้องการตอนนี้ก็มีถูกไหมคะ บางคนหน้าที่การงานที่ทำอยู่ดีอยู่ละ บางคนเกิดวิกฤตในชีวิตค่ะ อยากที่จะทำธุรกิจขึ้นมานะคะ ซึ่งจังหวะเวลาที่เราไปหาเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่จังหวะเวลาที่เขากำลังต้องการอยู่ณขณะนั้นทำให้เราถูกปฏิเสธนะคะ มากมาย ในระบบแบบเดิมนะคะ แต่ในระบบแบบออนไลน์ค่ะ มันจะมีคุณภาพผู้มุ่งหวังเนี่ยที่สูงมากๆเลย เพราะว่านะคะ เรามีเว็บไซต์หรือมีบล็อกของเราถูกไหมคะ เป็น center ศูนย์กลาง เวลาที่ผู้มุ่งหวังเนี่ยนะคะ เขาต้องการวิธีแก้ปัญหาหรือเขาต้องการที่จะทำธุรกิจนะคะ เขาก็จะ search ผ่าน Search Engine ค่ะนะคะ ซึ่งเวลาที่เขา search ผ่าน Search Engine แปลว่าเขาเนี่ยกำลังต้องการที่จะทำธุรกิจนะคะ หรือต้องการที่จะหาวิธีในการทำธุรกิจดีๆค่ะ ฉะนั้นเนี่ยเขาเนี่ยกำลังต้องการอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยการปฏิเสธเนี่ยจึงแทบไม่มีเลยนะคะ แล้วมันไร้กังวลเลยอะค่ะ เพราะว่าเขาโทรหาเราเองนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ต้องการด้วยตัวเองนะคะ โอเค ต่อไปข้อ4ค่ะ การในส่วนของการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีในองค์กรค่ะ ต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่นะคะ มักเข้าใจค่ะว่าในโลกของออนไลน์เนี่ยค่ะ ไม่มีการสร้างสายสัมพันธ์ค่ะ เราไม่รู้จักกัน เราไม่รู้จักเขาแบบนี้ค่ะ เขากับเรานะคะ จะสามารถมาทำองค์กรด้วยกันได้ยังไง ทั้งที่เขาไม่ได้รู้จักเรามาก่อนนะคะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยในโลกของออนไลน์นะคะมีการสร้างสายสัมพันธ์ตั้งแต่เขายังไม่ตัดสินใจสมัครกับเราด้วยซ้ำนะคะโดยการใช้ระบบ email marketing นะคะการใช้ blog marketing นะคะ Facebook Twitter นะคะในการสร้างสายสัมพันธ์กับผู้มุ่งหวังเพราะแบบนี้ค่ะ ผู้มุ่งหวังเนี่ยเขาต้องชอบเราเชื่อศรัทธาในตัวเราก่อนที่เขาจะตัดสินใจสมัครกับเราแล้วนะคะบางท่านไม่ได้ศึกษาระบบแบบออนไลน์นะคะที่ถูกวิธีจึงไม่เข้าใจค่ะว่าเรามีการสร้างสายสัมพันธ์ใน การก่อนที่เขาจะมาสมัครกับเราด้วยซ้ำเพราะถ้าไม่มีการสร้างสายสัมพันธ์ก่อนนะคะไม่มีทางค่ะที่เขาจะตัดสินใจมาสมัครกับคนแปลกหน้าถูกไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยในส่วนของออนไลน์นะคะเรื่องของการสร้างสายสัมพันธ์เนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะในส่วนของออฟไลน์ก็เช่นกันค่ะในส่วนของออฟไลน์เนี่ย มีการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการไปเจอกันที่ประชุมหรือเวลาเราชวนเราก็ชวนญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอยู่แล้วนะคะฉะนั้นในเรื่องของการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีในองค์กรนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบออนไลน์หรือออฟไลน์สามารถสร้างได้ทั้งคู่นะคะอาจจะแตกต่างกันในรูปแบบของการสร้างสายสัมพันธ์เท่านั้นนะคะในส่วนของการสร้างบรรยากาศความตื่นเต้นค่ะต้องบอกว่าการสร้างองค์กรขนาดใหญ่ค่ะในธุรกิจเครือข่ายขนาดใหญ่ที่เข้าใจความลับในการสร้างบรรยากาศหรือการเคลื่อนคนนะคะที่เคลื่อนนะคะที่บรรยากาศสร้างนะคะจะทำให้คนเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวคิดชีวิตของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนแปลงเป้าหมายของเขาให้ใหญ่ขึ้นนะคะเกิดจากความตื่นเต้นหรือบรรยากาศที่เขาได้เจอในระบบการเคลื่อนคนฉะนั้นเนี่ยทำไมนะคะหลายๆคนจึงบอกว่าอย่าขาดห้องประชุมขาดห้องประชุมไม่ได้นะคะก็ต้องบอกแบบนี้ค่ะในส่วนของบรรยากาศความน่าตื่นเต้นนะคะหรือระบบการเคลื่อนคนนะคะในห้องประชุมแบบออฟไลน์นะคะในส่วนของออนไลน์เนี่ยยังสร้างบรรยากาศความตื่นเต้นได้นะคะไม่เท่าค่ะนะคะในส่วนของออนไลน์เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของ how to นะคะหรือวิธีการนะคะแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้แนวคิดนะคะจากห้องประชุมออนไลน์ได้นะคะแต่ในส่วนของสร้างบรรยากาศความตื่นเต้นนะคะดิฉันต้องบอกว่าออฟไลน์มา win ค่ะตรงนี้นะคะไปนะคะในเรื่องของการอบรมพัฒนาผู้นำค่ะต้องบอกว่านะคะตรงนี้เนี่ยในส่วนของออนไลน์นะคะและในส่วนของออฟไลน์สามารถทำได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะเพราะว่าในส่วนของออนไลน์ก็มีห้องประชุมออนไลน์นะคะที่จะ training ในเรื่องของแนวคิดนะคะการพัฒนาผู้นำค่ะแต่ต้องบอกว่าในส่วนของออฟไลน์เนี่ยจะได้เปรียบกว่านิดนึงนะคะตรงที่นะคะ ผู้คนเนี่ยเข้ามาพัฒนาในห้องประชุมเนี่ยนะคะจะเกิดการทำ action มากกว่านะคะหมายความว่านะคะเกิดบรรยากาศที่ทำให้เขาอยากที่จะ action นะคะอย่างที่1อย่างที่2เขาได้ขึ้นเวทีจริงได้พูดจริงนะคะได้สามารถขึ้นไปพัฒนาตัวเองขึ้นเป็นผู้นำจริงๆนะคะมีการสร้างตัวเองเป็น lead นะคะไม่ว่าจะเป็นการประชุมกลุ่มนะคะ after กลุ่มย่อยแบบนี้ค่ะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ออฟไลน์เนี่ยจะมา win กว่านิดนึงในส่วนของออนไลน์เนี่ยก็คือสามารถฟังคุย การอบรมในเรื่องของแนวคิดในห้องประชุมได้นะคะแต่การที่คนจะทำตามหรือไม่นะคะก็ไม่เกิดบรรยากาศมากพอที่คนจะทำตามตรงนี้นะคะในส่วนของค่าใช้จ่ายมากในการทำธุรกิจค่ะอันนี้ต้องบอกเลยค่าใช้จ่ายมากในออฟไลน์มา win เลยค่ะเพราะอะไรคะ ในระบบออฟไลน์นะคะต้องมีทั้งค่าเดินทางค่าน้ำมันเนาะค่ารถค่ะค่าแต่งตัวนะคะสารพัดค่าค่ะถ้าเราไปทำ House Meeting ต่างจังหวัดเราก็ต้องมีค่าที่พักอะไรอีกหลากหลายมากนะคะแต่ในส่วนของออนไลน์ค่ะการทำธุรกิจในระบบออนไลน์เนี่ยนะคะค่าใช้จ่ายน้อยมากค่ะอย่างสร้างบล็อกนะคะหรือจด domain name นะคะก็แค่1,000 กว่าบาทต่อปีแบบนี้ค่ะถูกมากๆเลยในการที่จะสร้างแบรนด์นะคะในส่วนของการทำแบบออฟไลน์ค่ะ ผู้นำนะคะที่เขาเข้าใจในเรื่องของการสร้างแบรนด์ค่ะเขาก็มักจะออกสื่อค่ะลงโฆษณาค่ะซึ่งการลงโฆษณาของเขาคือการลงโฆษณาหนังสือนะคะออกสื่อนะคะถ่ายรูปกับรถนะคะแล้วก็โปรโมทไปตามหนังสือนิตยสารต่างๆซึ่งใช้เงินทุนที่สูงมากๆสามารถที่จะมีแบรนด์นะคะได้เช่นกันนะคะ โดยค่าใช้จ่ายต่ำมากๆเลยนะคะในส่วนของการสร้างองค์กรขนาดใหญ่นะคะข้อ8นะคะ วันนี้นะคะเราไม่พูดถึงนะคะการสร้างองค์กรนะคะขนาดเล็กหรือการแค่สปอนเซอร์ผู้คนที่ในระบบออนไลน์ทั่วไปมักจะบอกว่าสปอนเซอร์คน 10-20 คนต่อเดือนนะคะ เท่านั้นนะคะเพราะว่าการสร้างองค์กรขนาดใหญ่ค่ะไม่ได้เน้นในเรื่องของการสปอนเซอร์แค่เพียงอย่างเดียวนะคะต้องมีการพัฒนาผู้คนนะคะมีการเลียนแบบทำซ้ำกันในองค์กรทำงานเป็นทีมเวิร์กด้วยซึ่งเดี๋ยวจะพูดข้อต่อๆไปนะคะการสร้างองค์กรขนาดใหญ่ค่ะระบบออนไลน์กับออฟไลน์นะคะสามารถที่ทำได้เช่นกันค่ะนะคะสามารถทำได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ที่จะสร้างองค์กรขนาดใหญ่ค่ะเพราะต้องบอกว่าออนไลน์นี่นะคะไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของการสปอนเซอร์ผู้คนที่มีคุณภาพเข้ามาเลยนะคะส่วนของออฟไลน์เนี่ยมีข้อจำกัดในเรื่องของการสปอนเซอร์ผู้คน เข้ามาแบบไม่จำกัดนะคะแต่เขาจะมีบรรยากาศในเรื่องของการสอนคน training คนทำให้คนตื่นเต้นถ้าคุณนะคะอยากสร้างองค์กรขนาดใหญ่ค่ะถ้าคุณทำคู่กันทั้งในส่วนของออนไลน์และออฟไลน์นะคะสามารถเคลื่อนนะคะคนในระบบออนไลน์ที่เขาเข้าใจเรื่องของการสร้าง lead รายชื่อนะคะการมีรายชื่อผู้หวังไม่จำกัดนะคะเขาสปอนเซอร์คนได้มากและสามารถพากลุ่มคนเหล่านั้นนะคะเข้ามาพัฒนาตัวเองนะคะ ในโลกของออฟไลน์ในห้องประชุมนะคะสร้างบรรยากาศมาเจอกับผู้นำนะคะก็สามารถที่จะสร้างองค์กรขนาดใหญ่ได้เช่นกันนะคะในส่วนของการลอกเลียนแบบทำซ้ำข้อ9ค่ะลอกเลียนแบบทำซ้ำนี่คือ keyword ที่สำคัญมากๆเลย ในการทำธุรกิจเครือข่ายนะคะถ้าธุรกิจเครือข่ายสามารถลอกเลียนแบบทำซ้ำได้จริงมันก็เหมือนระบบแฟรนไชส์แบบนี้ค่ะไม่ว่าเราจะเข้าแมคโดนัลด์ที่ไหนนะคะก็มีมาตรฐานเดียวๆกันแบบนี้ค่ะฉะนั้นยิ่งลอกเลียนแบบทำซ้ำได้ง่ายเท่าไหร่นะคะไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะคะสามารถที่จะทำธุรกิจเครือข่ายประสบความสำเร็จได้ทั้งสิ้น นะคะต้องบอกว่าการลอกเลียนแบบทำซ้ำค่ะออนไลน์หรือออฟไลน์นะคะก็มา win ได้ทั้งคู่ค่ะนะคะในส่วนของออนไลน์ค่ะ ส่วนใหญ่ในส่วนของออนไลน์ในเรื่องของการทำการตลาดแบบ attention marketing ต้องบอกว่าเรานะคะสอนกันแบบ step แบบว่าจับเมาส์นะคะแล้วก็สอนกันแบบ step by step เลยแต่ข้อจำกัดนิดนึงสำหรับคนที่ไม่เคยเปิดคอมพิวเตอร์ไม่เป็นเลยนะคะอาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงต้องเริ่มไปเรียน basic ก่อนนะคะแต่นะคะ แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจการเปิดคอมนะคะเบื้องต้นพื้นฐานนะคะในส่วนของตรงนี้เราก็สามารถเรียน attention ได้แบบสบายมากเป็นกูรูขั้นเทพในระบบออนไลน์ได้สบายมากเพราะว่าเรา training กันแบบ step by step เหมือนจับเมาส์เลยเหมือนจับเมาส์ทำให้เลยนะคะแต่ในส่วนของออฟไลน์ค่ะการลอกเลียนแบบทำซ้ำนะคะใน basic เบื้องต้นเนี่ยนะคะก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะในส่วนของตัวผู้นำนะคะที่เขาสอนในเรื่องของการเรียนแบบทำซ้ำเราต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้นำถูกไหมคะเบื้องต้นนะคะถ้าเกิดคนที่เข้ามานะคะเขาเนี่ยเป็นมือใหม่มากๆเลยนะคะหรือเขายังไม่มีภาพลักษณ์นะคะหรือบุคลิกการเป็นผู้นำนะคะเขาอาจจะต้องพัฒนาตัวเองให้เหมือนกับผู้นำของเขาต้องใช้เวลานะคะใช้เวลามากๆนิดนึงนะคะหลัก6เดือนถึง1ปีขึ้นไปเลยนะคะแต่ในส่วนของออนไลน์ถ้าคุณมี basic พื้นฐานมาขั้นต้นอยู่แล้วคุณสามารถที่จะลงมือทำได้นะคะภายในเวลาแค่ 1-2 เดือนคุณก็สามารถที่จะมีระบบนะคะหรือผู้มุ่งหวังได้แล้วนะคะแต่ส่วนของออฟไลน์ค่ะการที่คุณจะดึงดูดผู้มุ่งหวังเข้ามานะคะทำให้คุณน่าเชื่อถือศรัทธาคุณต้องพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้าค่ะถ้าคนใดพัฒนาเร็วนะคะมีพื้นฐานที่ดีก็สามารถที่จะเลียนแบบทำซ้ำผู้นำได้อย่างแท้จริงฉะนั้นนะคะ2อย่างนี้ก็คือลอกเลียนแบบทำซ้ำได้เช่นกันแต่ว่าระยะเวลาที่ทำก็อาจจะแตกต่างกันนะคะออนไลน์ถ้าคุณมี basic มาคุณเร็วแน่นอนนะคะ basic ขั้นต้นหมายความว่าเปิดคอมเป็นนะคะส่งเมลเช็คเมลเป็นแบบนี้ค่ะก็ได้ละในส่วนของออฟไลน์เนี่ยก็ต้องบอกว่ากว่าจะพัฒนาเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันนะคะเพราะว่าผู้นำเนี่ยเกิดการพัฒนามาเนี่ยหล่อหลอมมาเนี่ยใช้เวลามากๆเลยถูกไหมคะข้อสุดท้ายสำคัญในเรื่องของการทำงานเป็นทีมเวิร์คค่ะวันนี้ team makes dream work นะคะในเรื่องเครือข่ายค่ะถ้าไม่มีทีมเวิร์คนะคะไม่มีความสำเร็จแน่นอนนะคะในเรื่องของออนไลน์และออฟไลน์ค่ะเราทำงานเป็นทีมเวิร์กได้เช่นกันนะคะในส่วนของออนไลน์นะคะเราก็สามารถที่จะสร้างกลุ่มนะคะหรือว่าการประชุมออนไลน์สารพัดนะคะที่เราสามารถมีห้องประชุมออนไลน์สามารถเว็บแคมเห็นหน้ากันนะคะสามารถที่จะประชุมกันนะคะเพื่อทำงานเป็นทีมเวิร์กได้สามารถที่จะประชุมทำงานเป็นทีมเวิร์กได้เช่นกันฉะนั้น2อย่างนี้นะคะสามารถมา win นะคะทำงานเป็นทีมเวิร์กได้ทั้งในส่วนของระบบออนไลน์และก็ในระบบออฟไลน์เลยนะคะขึ้นอยู่กับทีมแล้วล่ะค่ะขึ้นอยู่กับผู้นำแล้วค่ะว่าให้ความสำคัญกับจุดนี้มากแค่ไหน นะคะฉะนั้นต้องบอกว่า10ข้อนะคะเป็นพื้นฐานหลักๆนะคะหรือเป็นส่วนสำคัญนะคะในการที่ผู้คนเนี่ยจะอยู่ในธุรกิจและสร้างองค์กรขนาดใหญ่ได้อย่างแท้จริงหรือเปล่าและการที่ผู้คนเนี่ยเขาจะสามารถผ่านนะคะขั้นต้นนะคะของการทำธุรกิจเครือข่ายที่ค่อนข้างนะคะช่วงใหม่ๆก็อาจจะแบบมีอะไรให้เรียนรู้เยอะถูกไหมคะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาผ่าน step ตรงนี้ไปได้นะคะโดยมีระบบรองรับนะคะทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ที่สมดุลกันค่ะคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมีองค์กรขนาดใหญ่ได้อย่างแน่นอนนะคะฉะนั้นในตอนนี้คุณเข้าใจแล้วค่ะว่า จุดบอดของออฟไลน์คืออะไรจุดบอดของออนไลน์คืออะไรฉะนั้นนะคะคำถามก็คือว่าคุณเข้าใจไหมคะว่ามันจะต้องมาประยุกต์รวมกันอย่างไร นะคะถ้าคุณ เข้าใจตรงนี้ค่ะติดตามลืมที่จะคอมเมนต์วิดีโอนี้นะคะความคิดเห็นของคุณนะคะมีค่านะคะในการที่จะปรับปรุงนะคะหรือเพิ่มเติมสิ่งดีๆให้กับผู้คนมากมายเลยนะคะ
สุดท้ายนะคะ ใครที่ยังไม่เคยนะคะ ลงทะเบียนเพื่อรับข่าวสารดีๆ เคล็ดลับดีๆในการทำธุรกิจเครือข่าย ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จมากกว่าเดิม 10 ถึง 100 เท่าค่ะ ให้คุณกรอกข้อมูลไว้ในกรอบที่ดิฉันเตรียมไว้ค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ